เดี๋ยวเอาให้ได้8 นาทีหรือเปล่า
เอาให้ได้8 นาทีเลยยึกยักยึกยักอยู่นั่นจะให้หรือไม่ให้ก็อะไรประมาณนั้น
โอ้ยตัวไหนแล้วงวดนี้
นะครับวันนี้งวดนี้จริงๆอ่ะมีเลขเด็ดมานะครับคุณวัชกร นะครับให้ลุงมาเหมือนเดิม10 ใบ แต่ว่ามันสำคัญมันมีเลข19 19มันเกี่ยวข้องกับลุง ใช่ไหมวันที่19แล้วมันไม่ใช่เกี่ยวข้องเฉพาะลุง หลวงปู่คำฟองมันมีเลขอะไรไม่รู้เหยียบอยู่ตรงนี้19ก็เลยเขาบอกว่าต้องซื้อ19ผมก็เลยต้องหา19มาให้ได้ให้19มานะครับอันนี้นะครับคุณวัชกร มอบให้ลุงครับ
เก้าฉบับเดียวใช่ไหมพี่
19
อีกฉบับมันไม่มี
ไม่มีครับ
แล้วที่มามันเนี่ย
อันนี้ซื้อเอาเลยเห็นอยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อ
ครับ
18 19
กันแล้วเป็นผีน้อยด้วย เป็นผีน้อยด้วยนะ
ไม่ใช่หรอกปีน้อยหลอกไว้ข้างหน้าเฉย
แล้วดูข้างในยัง
ยังไม่ได้ดู
มัน
ไม่เท่ากันทำไง
ยังไม่ได้ดูแต่เช็คดูว่ามันเหมือนกันไหมแค่นั้นเอง
แล้วดึงดูยังว่าข้างในว่า จำหน่ายแล้วยัง
ไม่ดูแล้วเช็คแล้ว มันเป็นไม่มีผีน้อยเนาะ ไม่มีอะไรเขียดอะไรด้วยกบอะไรด้วยใช่ไหม ไม่มีครับ
มีแต่อะไร มีอะไรปลาดาว
ต้องดูด้วยนะครับว่าถ้าลุงถูกรางวัลที่หนึ่ง คือเป้าหมายต้องการให้ลุงถูกรางวัลที่หนึ่ง30 ล้าน
30เลยเหรอ
30
แต่หรือว่าจะเป็นงวดนี้
ก็เป็นไปได้ นะครับเพราะ19มันเกี่ยวข้องกับลุง วันเกิดลุงใช่ไหม19เดือนอะไรเราไม่รู้ แต่ว่ามันเกี่ยวแล้วมันไปเกี่ยวหลวงปู่คำฟองด้วย
ขอให้เป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับคุณ วัชกรเล็กซี่นะครับขอบคุณนะครับ ก็ภาวนาให้มันเป็นที
รอคิวนานเหลือเกิน
ถ้า30 ล้านแล้วผม
รอคิวนาน
ไปอยู่ไหน
ฮะ
30 ล้านลุงจะทำอะไรถ้าถูก30 ล้านลุงจะทำอะไร
30 ล้านก็ให้พวกเจ้าพัฒนาพื้นที่ไป
เจ้า
ลุงก็จะทิ้งเงิน30 ล้านไปให้ใช่ไหมครับ
สักหน่อย
จะทิ้งเงิน30 ล้านไปให้
ทิ้งเงิน30 ล้านไว้ให้ป้าแตน ให้พัฒนาพื้นที่ไป
เอาทิ้งไว้ล้านหนึ่งเลย
นะเอาไปหมดเลย
ไปหมดเลยใช่ไหม
ไม่เอาอะไรไป
มันจะเข้าป้าเขาเลย
ขอแขนขอขาหน่อยนะได้30 ล้าน
ทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วคงไม่ไปไหนหรอก คุณมัสกรคงมาอยู่ด้วยมั้ง
ครับ
ถูก30 ล้าน ก็ต้องมีให้เขาบ้างนะ
ครับ เขาสนับสนุนตลอดหลายงวดมาก
พูดง่ายคุณมัสกรเขาอยากจะมีโชค บางทีดวงเรามันสมพงษ์กันนี่นะ ดวงกับโชคมันผสมพงษ์กันอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
นี่แหละไม่ละความพยายาม
คือลุงเขาบอกว่า เราตามหาอะไรเราอยากได้อะไรมันก็ต้องได้นะ เราอยากได้รางวัลที่หนึ่งมันต้องได้รางวัลที่หนึ่งงวดนี้ไม่ได้งวดหน้าไม่ได้
แต่ผมก็สั่งลาเต้ไปนานแล้วนะก็ยังไม่ได้กินลาเต้
อันนี้ก็ตามหานานเหมือนกันใช่ไหม
ตามหา
บาริต้าเพิ่งสั่งแบบทุเรียน
เอาออกมาถ่ายเอกสาร ก็ลืม
150
นะครับรู้หรือยังว่าเขาคุยอะไรกันเขาเข้ามาใกล้ๆนะครับรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
คุยรางวัลที่หนึ่งเพิ่งมอบรางวัลที่หนึ่งให้ลุง30 ล้านเรากำลังตามหาไม่ใช่ หวังว่ามันจะได้รางวัลที่หนึ่งอยากให้ลุงเขาอยาก FC เขาอยากให้ลุงถูก เขาคงถ้ายังไม่ถูกก็คงจะตามไปเรื่อยๆแบบนี้
ผมจะมีช่วง ปีหนึ่งเนี่ยจะมีช่วงนี้ถูก ลอตเตอรี่ที่ถูกมีโชค ปีนึงไม่เกิน2 ครั้ง ก็ถูกลอตเตอรี่
ปีที่แล้วถูก61ทีเดียว จบ ปีนี้ยังไม่ได้เลย
ไม่ทุกงวด
ปีนี้ยังหาไม่ได้เลย
แล้วก็ได้เนาะ
แต่ว่า ไวๆนี่ฝนว่าฝนตกแน่นอน
รางวัลที่หนึ่งให้กับคุณลุง
ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้
19นะเลขลุง
จ้ะ19
แต่พอไว้ถ้าออก19แสดงว่าลุงถูกรางวัลที่หนึ่ง
สาธุ ไม่ต้องดู2 4ตัวหน้าไม่ต้องดู
สี่ตัวหน้าไว้ก่อน ให้มันถูกก่อนเด้อ19ไม่แน่หรอกเนาะวันนั้นจำได้ไหมเคยบอกว่าที่นั่นมันมีรูปหลวงปู่คำฟองแล้วมีเลข19อยู่ ได้ดูไหม ไม่ได้ดู อุตส่าห์บอก
ไม่ใช่แอดก็ชูแต่นิ้วให้ดู
อ๋อดูแต่นิ้วให้ดู
ใช่ก็ให้ดู FC ก็ให้ดูแต่ตรงนั้น
ให้ดูอ๋อ
แต่ถ้าแอดบอกมานี้ก็ FC ก็คงจะเข้ามาติดตาม
โอเคนะ19นะอยู่กับลุงด้วยใครมีโชคร่วมกับลุง เนาะ แล้วก็มีอีกเลขหนึ่งวันนั้นที่ได้เลขที่บวงสรวงกันเนาะ246ถ้าถูก ขอผลไม้9อย่างกลับไปสร้างเจดีย์แค่นั้นเองขอแค่นั้น ไม่ถูกอันนี้ก็ถูกไอ้นั่นมีสักอย่างเลย โอเคเนาะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คุณอนุวัติครับ ยังไม่ถึง8 นาทีสกอร์เล็กซี่นะครับ ก็คงไม่นานครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
พยายามที่ไหนความพยายาม
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
เชื่อสิ
เราจะหา
เราต้องเชื่อมั่นเราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง
เราต้องหาจนกว่าจะเจอ
ไงเราก็ต้องเชื่อมั่น ผมเชื่อ ถ้าลุงไม่ถูกผมก็ถูก
นะ
แค่นั้น
อะไรนะ
เพราะมี พี่ต้อมอยู่ฮ่องกงให้ผมเหมือนกันทุกงวด ให้ทุกงวดจนกว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งเขาบอกมาอย่างนี้เลยผมก็ตามหาจนกว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ต้องไปตามที่คำชะโนด
ก็ไปเกือบทุกงวดนะครับยาโน่ไปเอามาให้ลงแล้วก็ไปเกือบทุกงวด นะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
แต่เขามีแซวว่าส่วนมากจะเป็นสาวโรงงานน่ะ
เหมาะไหม
คือ
เหมาะไหมเอาตัวไหมนี่
เหมาะมากเลยครับ
ครับเพราะ
แต่
จะทำกำแพงกั้นไว้
ให้สูงกว่านี้
ไหน
แบบ
วางพวกเจ้า
แบบเหมือนกับที่เป็นอะไรนะ
วางไอ้พวกเจ้า
ตัวเดียว
เฉยพี่แล้วค่อยยกขึ้นมา
อ๋อถ้าจะทำผงน้ำพระให้สูงกว่า เราวัดโต๊ะแล้วโต๊ะยกขึ้นอีกชั้นหนึ่งก็ได้
เดี๋ยวจะวางนี่
วางบนโน้นใช่ไหม
ส่งน้ำพระเสร็จก็เยอะ เขาจะให้ FC เขา
โอเคพูดอะไรต่อได้ <laughs> นึกไม่ออก
ไม่รู้ ถ่ายไปแล้ว
ข้างในจะเอาอย่างนี้ได้ เอาน้ำออก
เดี๋ยว
แล้วยกพระออกกันครับ
คันเขาจะยกข้างล่างเดี๋ยว
คุมพระแค่นั้นแหละครับ
เฮ้ยแดดไหม แดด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 
แม่วันที่ไปสเม็ดว่ามีจมมาแดดเนาะ
โอ้ยนั่นนอนอยู่ในห้องแอร์อย่างเดียว น้ำเนื้อไม่เล่น
เห็นลุงจิมบอกมีแต่ขาวขาวโอ้ทรายขาวมากเลยไปดูไลฟ์สดเขา ทรายขาว
FC ก็มาเรื่อยๆนะคนนี้นะ
ครับเอามาเรื่อย
โอ้ FC ก็มานะครับ
บ่าย 3 โมงแล้ว
บ่าย 3แล้วเหรอเนี่ย
โอ้บ่าย 2จะบ่าย 3แล้วโอ้เร็วมาก อยู่ที่นี่
น้ำแข็งพวกนี้เราจะได้ไหมเนี่ยน้ำแข็งพวกนี้
โอ้น้ำ
ลงไอ
ใส่ถังไว้
หลอดเล็กให้ผมหน่อยนะสักถังนะ
เขาไม่โทรถามแล้วแบบให้เขาแบบ
มีเบอร์โทรเขา
ใช้คันเหมือนกับคันนี้ยังไม่ถึงแล้วคือคันที่มันใกล้สุดวิ่งให้เราได้ไหม แบบ
ไม่รู้สิ
น้ำเนิ้มเขาไม่ตอบเราตอนนี้
น้ำนี่น้ำ100 แพ็คนี่ยังไม่ได้เลย
จะได้หรือเปล่าไม่รู้ เพราะดูแล้วที่บิ๊กมอลก็ไม่มีขายแล้ว
ให้เบอร์เราได้ไหม
ไปซื้อก็ไม่มีขายนะตอนนี้ ผลิตไม่ทันแล้ว โอ้ FC
เขาไปขายให้กัมพูชาเปล่า ว่ากัมพูชาขาดแคลนน้ำตอนนี้เขาไปแข่งซีเกมเขาขายกัมพูชาแล้ว
โอ้แข่งซีเกมเลย
เออเขาสั่งน้ำจากประเทศไทยอยู่ เพราะว่าไทยก๊อปน้ำเขามา
นะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ